สนับสนุนโดยกาแฟสตาร์เวล โชริบุตะหมูกระจกรสเข้มข้น
เฮ้ยหงุดหงิด พูดถึงหวยแล้วดูสิซื้อ69ดันไปออก96เฮ้ย โดนรับประทานอีกตามเคย
พี่กาดคะ เป็นยังไงคะสบายดีไหมคะ
สบายดีบ้าบออะไรอ่ะ โดนหวยรับประทานไปเนี่ยซื้อหมดไปตั้งหลายพัน เซ็งจริงๆ
พี่กาดอยากรวยมันก็ต้องขยันค่ะ
ขยันยังไงหรอให้รวยเร็วอ่ะ
ก็กินเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ลุ้นโชคใต้ฝาสักวันมันก็ต้องเป็นวันของเราค่ะ
โอ้ยต่อให้พี่กินให้จนตายตาค้าง พี่ก็ไม่ถูกโอ้ยแล้วเนี่ยมาทำไมหรอ
มาหาพี่การไงคะ
ไม่อยู่หรอกค่ะเพราะพี่การน่ะเขาขึ้นเหนือไปหาแม่เขาค่ะ
อ๋อ
โอ้โหเดินหน้าบานเป็นกระด้ง มีความสุขอะไรคะเจ๊
หมี ก็คงมังลวงลีมีโชคถูกหวยดงดงเนื้อเนื้อเน้งเน้งเต็มเต็มเต็มตาหลิ่งเลย
แล้วได้เท่าไหร่อะคะ
ก็เยอะอยู่นะ
อ๋อ
เจ๊ไปได้เลขเด็ดที่ไหนมาคะเผื่อกาดจะได้ไปขอบ้างค่ะ
ไม่อยากบอกเลยบอกแล้วเดี๋ยวก็แหกกันไปเยอะแยะ แต่ว่าทั้งเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะพอขอปุ๊บไหลปั๊บเลย
ที่ไหนอะคะออลลี่จะได้ไปบ้าง
ไปขอเลขอ่ะ
ขอผัวค่ะ ล้อเล่นค่ะแต่ที่จริงออลลี่ก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกนะคะ
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องฟังหลบไปเลย
แต่กาดเชื่อนะคะ เจ๊ได้มาที่ไหนอะคะ
พุกเลยเหยียบไว้เลยนะ
จะเหยียบให้มิดเลยค่ะ
ไล่ ไว้เหยียบที่บอกไม่ใช่เหยียบขาวะ
อ๋อ เหยียบที่ปาก
ไม่ใช่พอพุกแล้วเหยียบเหยียบเหยียบตรงนี้เลยเหยียบตรงนี้
เหยียบตรงนี้
พอคำปุ๊บออกจากปากปุ๊บเหยียบปุ๊บตรงนี้เลย
ได้ค่ะเจ๊
ว่าไปไล่มาจาก เจ้าแม่มะม่วงที่ไปลกไม่ปักซอย
ฮะ เจ้าแม่มะม่วงที่ป้ายรถเมล์หน้าปากซอย
ไอ้จะแหกปากทำไมเดี๋ยวก็รู้กันหมดหรอก
พี่กาด นี่ ขอซื้อยาสีฟันสมุนไพรภูมิพฤกษาหน่อยครับ
ร้านปิดแล้ว
เฮ้ยนี่กี่โมงกี่ยามเองจะปิดร้านไปไหนเนี่ย
ไม่บอก
ไปขอหวย
ไปขอหวยที่ไหนเนี่ยบอกผมบ้างเลย
ไม่บอก
ป้ายรถเมล์หน้าปากซอย
ถ้าพูดอีกจะตบปากแตก
พูดมากแบบนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวมึงรู้กันหมดไม่เอาไม่บอกไม่บอก
โอ้ยพูดถึงขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็รู้กันทั้งปากซอยโอ้ย รีบไปเถอะเดี๋ยวเลขหมด
ไปเร็วเร็วเร็วไปกล่องเลยกล่องเลยนะ
โอ้ยงมงายก็อีแค่ต้นมะม่วงต้นเดียว ไร้สาระ ไปดีกว่า
เฮ้ย ป้ายรถเมล์หน้าปากซอย ต้นมะม่วง เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นต้นมะม่วงของเรา โอ้โหไม่ได้การแล้วไปกันใหญ่แล้วเนี่ย เฮ้ย
นี่แหละพี่นี่แหละต้นนี้แหละน่าจะศักดิ์สิทธิ์มากขนาดเจ๊หงที่ว่าขี้เหนียวนะยังซื้อมาลัยมาถวายเลยเจ๊แกถูกหวยยังหลายหมื่นพอมาขอเจ้าแม่มะม่วงนี่แหละ
โอ้โห คนขนาดนี้เลยเหรอ
ว้าย ทำไมเยอะจังวะอ้วไม่ได้บอกใครเลยนะเนี่ย
ไอ้ต้อง
ว่าไงพี่กัด
แกรู้ได้ไงว่าศักดิ์สิทธิ์
ก็เจ๊หงนี่คุยตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยแล้วผมก็แอบไปเห็นเจ๊นะซื้อมาลัยไปไหว้ที่ต้นมะม่วงเท่านี้ผมก็รู้แล้วว่าเจ๊ได้เลขเด็ดมาใช่ไหม
มีสกรู้สกเห็นจริงนะหรือเนี่ย
แหมเจ๊รวยอยู่แล้วก็แบ่งพวกผมรวยบ้างสิจะกักไว้คนเดียวทำไม
นี่แล้วลือบอกไปกี่คง
สามซอย
สามคง
สามซอย ไม่ได้แล้วฉันไม่รอใครละฉันขอก่อนละ
หมีไอ้ต้องลือนี่มันปากมากจริงๆเลยนะไปบอกมาเยอะแยะอย่างนี้เหลวเจ้าแม่อัวก็หนีหมกหรอกไม่ได้อัวขอกล่อง
ผมขอบ้าง
เป็นไงนนท์ต้นมะม่วงเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
เขาทำอะไรกันนะคะ
น่าจะขอหวยนะเนี่ยใช่ปะ
นี่เพราะแกเลยนนท์แกเอาพวงมาลัยไปแขวนไว้ต้นมะม่วงแบบนั้นน่ะเขาก็คิดว่าศักดิ์สิทธิ์อะเด้
โอ้โหใครจะคิดว่าพี่ว่าแค่อะไรเก่าๆแค่นั้นน่ะจะเกิดเรื่องได้ขนาดนี้
ไปบอกเขาเถอะว่ามันไม่มีอยู่จริงอ่ะเดี๋ยวก็บ้ากันไปยกใหญ่ดูซิแม่ก็เป็นไปกับเขาด้วยเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง กัด
แกดึงฉันออกมาทำไมฉันจะเห็นเลข
เห็นบ้าอะไรล่ะต้นมะม่วงเนี่ยผมเป็นคนปลูกเองมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เดี๋ยวเจ้าแม่ก็หักคอหรอก
ไม่ต้องมาหักคอหรอกเดี๋ยวฉันจะหักต้นมะม่วงเหรอเนี่ย
มึงอยากโดนเหรอ
โดนบ้าอะไรพี่กาดฟังนะผมเนี่ยกินมะม่วงแล้วก็แทะเม็ดแล้วก็โยนทิ้งไว้ตรงเนี้ยแล้วมันก็ผุดขึ้นมาเป็นต้นมะม่วง
และไอ้มาลอยเก่าๆนั่นน่ะผมเป็นคนคล้องให้เล่นเองพี่มันไม่มีอะไรเลย
แต่เจ๊แกก็ถูกหวยบ่อยนะคะ
ที่แม่เขาถูกเขาก็อาจจะฟุกก็ได้ค่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกเจ้าแม่มะม่วงอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็บ้ากันไปยกใหญ่หรอกค่ะ
ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ
เอ้า
ไม่บอกได้ยังไงล่ะก็เจ้าแม่นะมันไม่มีอยู่จริงนี่คะ
ไม่เป็นไร เราก็ทำให้มีจริงสิแค่นี้ยิ่งกว่าถูกหวยอีก
แล้วพี่กาดจะทำให้เจ้าแม่มีจริงได้ยังไงวะ
เจ้าแม่กาด จัดการเอง